สวัสดีเจยังพี่น้อง FC ทุกท่านสวัสดีแฟนคลับแฟนช่อง
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่น้อง FC ผู้อยู่ทางบ้าน ถึงเวลาสุขวันครับพี่น้อง FC ทุกท่านมาแล้วมาแล้วมาแล้วล่าง10ล่าง
หลักสิบล่าง
และคนหลายคนก็ถามหาดีๆพี่น้อง
หลักสิบล่างค่ะกับเบิ่งเป็นแนวทางค่ะเขาก็บ่ได้ฟันธงว่าล้านเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ เขาก็อยากเสนอเป็นแนวทางค่ะท่านใดชื่นชอบจะคอยหยิบจับค่ะ ท่านใดบ่ชอบก็เบิ่งเป็นแค่แนวทางก็ได้ค่ะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นอหย่างก็ ความเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าเป็น แนวทาง
โปรดเชื่อไว้โปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ
แมน10ล่าง งวดที่ผ่านมาค่ะ เบิ่งงวดที่ผ่านมาบ่เบิ่งกันนิดนึงเนาะ
แมน แมน
เบิ่งกันนิดนึง ตัวแรก ที่3กับ6ค่ะ มันไปขึ้นบนค่ะมันไป3กับ6อันนี้บนแต่ละ10บน
นี่อ่ะ โอ้
ขอโทษหลายๆค่ะขอโทษหลายๆช่วยกลับหัวเราเป็นบน
<laughs>
ค่ะ
นี่มันจะแมนด้วยเนาะ
10ล่างค่ะ
0
สูตรของเรา
0กับ1
0กับ1ค่ะมันไปขึ้นบนค่ะเป็น02ค่ะ ท่านผู้ชมก็คือจะเห็น
อันนี้มันแม่นว่าเพิ่นให้ได้พี่น้อง02น่ะ
มันไปบนค่ะ
เพราะว่า แม่มันเพิ่นให้ก็คือ0กับ1แต่ว่ามันออก02จังซี่นะ
แมน
บ่แม่นว่าให้
มันคือเป็น สูตรของมันน่ะเป็น10ล่างค่ะ แต่ว่าเขาเห็นแล้วมันจะไปหลักหน่วยมันจะไปขึ้นบนอันนี้เจ๊เอี้ยงก็ห้ามมันบ่ได้ เขาก็อยากให้มันอยู่กับที่อยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็เป็นลูกกลมๆแล้วมันจะกิ้งไปใส่ก็ได้ เพราะเป็นปลายขีดปลายเขียนมันก็เป็นสูตรของมันคือสูตรนี้ค่ะ
ไปตามสูตร
แม่นไปตามสูตร แต่ว่ามันก็มีความสามารถไปได้หมดทุกหม่องค่ะ แต่ว่าสูตรของเราคือ10ล่างค่ะ
สูตรคือ10ล่าง
แม่น งวดที่แล้วไปขึ้นบนค่ะ มันจะไปอยู่หลักหน่วยมันจะไปอยู่หลักหยังแต่ว่าเขา เฮ็ดไปสูตรคือ10บนค่ะเอา10ล่างค่ะ มันจะขึ้นไปเขาก็บ่ห้ามมันบ่ได้ค่ะเพราะว่าเขาบ่มีความสามารถห้าม
วันหันไปล่าง
เพราะว่าแม่น
วันหันล่างไปบนบนลงล่าง
ล่างไปบนบนลงล่างค่ะ
แต่ว่าขอทั้งบนทั้งล่างแต่ว่าหันสลับกัน
ขอโทษหลายๆค่ะ แม่น สำหรับ10บน10ล่างวันนี้ค่ะ10ล่างวันนี้ วันที่
16 ตุลา
16 10เนาะ6 หลัก10ล่าง ท่านใดบ่ชื่นบ่ชอบก็ขอฝากเบิ่งเป็น แนวทางนะคะเด้อ
อืม
เอาเป็นแนวทางให้ค่ะ จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้เจ๊เอี้ยงด้วยค่ะเด้อทั้งช่องเจ๊เอี้ยง Channel และก็แหล่พารวยค่ะ
อืม ฝากกดติดตามไว้นำสิ
แม่นก็ชื่นนะขอบคุณสำหรับท่านใดที่บ่ได้ชื่นชอบแต่ว่าหังเข้ามาเบิ่งแนวทาง อันนี้เจ๊เอี้ยงก็ขอบคุณหลายๆค่ะ
แต่คนละคนว่า เห็นอยู่ แล้วบัดสิหันกลับไปทายไอ้บัดสิ ไปเปิดไว้ที่หลังบ่เห็นพี่น้องก็ต้องกดติดตามไว้มันจังสิอยู่กับหม้อง
ค่ะกดติดตามไว้ค่ะกดติดตามไว้มันจะเด้งขึ้นมาแม่น
กระดิ่งไว้พร้อม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พร้อมพี่น้องมันจังสิอยู่กับหม้อง
แม่น
นี่ตัวเลขกันพี่น้อง FC ทุกท่าน
นะคะเด้อ
10ล่างวันนี้
10ล่าง10ล่าง เป็นตามสูตรค่ะ ท่านใด มักโอ้ยมัก
อืม
ต้องเห็นดอกเดี๋ยวก็เซาเอง
โทษเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ อันนี้คือ กัน10ล่างมีความสามารถไปได้ฮอดหน่วย นี่สามารถไปได้ฮอดบนจ้ะ
นี่พี่น้อง
แล้วแต่เพิ่นจะหมุนไปทางไหน แต่ว่าสูตรตามสูตรคือ10ล่างค่ะ
0 กับ 6
ถ้าระบนอยู่0กับ6
นี่พี่น้อง FC ทุกท่าน10 ล่าง
10 ล่างงวดวันที่16ตุลาคม2566ค่ะ เจ๊ยังให้ไปที่0กับ6ที่น้อยๆเพราะว่านี่คือจังที่เฮากันไว้ให้ค่ะ
เก้านี่เจ๊
สำหรับบางท่านก็สิลืมค่ะ
อืม
บางท่านก็สิลืมว่า6กับ9มันเป็นตัวเดียวกัน
อืม
บางคนก็ไล่มาถามอยู่ว่า6กับ9ก็เป็นตัวเดียวกันก็บ่รู้คือกันค่ะ เพราะว่าคันถ้าได้ซื้อถ้าได้มา9แล้วเฮาก็คิดนำ6คือเก่าค่ะ
อืม
เขาก็เลยกันไว้ให้ค่ะ
อืม
สำหรับท่านใดชื่นชอบเอาไป9ก็ได้ค่ะ
อืม
แต่ว่าปั้นไปที่0กับ6ค่ะ
อืม
ไปกลับหัวที่9ค่ะนิดเดียวเองค่ะ สำหรับ10ล่างค่ะ
วันนี้วันที่ 16 ตุลา
ค่ะ 16ตุลาค่ะ
2566
ค่ะ
0 กับ 6พี่น้อง
0กับ 6มันมีดับบอ
ระวังเก่า
วันนี้ ดับสิบ่เอาขึ้นค่ะ
อืม
จะบ่เอาขึ้นแล้วก็จะมาบอกว่าไปดับตัวใดเพราะว่างวดก่อนมาดับที่6ล่าง
อืม
กับ9ไปดับ บน2เข้ามาเบิดเลยค่ะ
อืม
อยู่ออกมาเบิดทุกหม่องเลยค่ะ
ก็เลยเศร้าดับ
ค่ะ <laughs> วันนี้ก็เลยใจฟอ ใจฟอค่ะ
น่าดับผมไม่ได้ความฉลาดบ่ได้ว่านี่พี่น้อง
ค่ะ
FC เนาะ
<laughs> โอ้แม่นความเพิ่นว่าอีหลีงวดก่อนนะคะแม่นความเพิ่นว่าอีหลี ดับไม่มีกองฉลากอีหลีค่ะ มาได้เบิดเลยทั้งดับ
หลายสำนักหลุดบัดพี่น้อง FC ทุกท่านว่าบางหันแต่บ่เป็นหยังแนวทางมีเขามีหลุดเนาะ
มันหลุดน้ำมาเลขดับค่ะ ถ้าสมมุติว่าดับอยู่จะบ่ผิดค่ะ สำหรับท่านใดชื่นชอบนะคะแคปหน้าจอไว้ ความสามารถของเราไปได้ทั้งหน่วยทั้งบนค่ะ ความสามารถ แต่ว่าหลักสูตรที่เขาเฮ็ดนี่ที่เป็นส่งมาให้เขาบวกลบคูณหารเอานี่มันเป็นสูตร10ล่างค่ะ บางคนก็
ไปตามสูตรเนาะ
แม่นไปตามสูตร ท่านใดชอบตัวใดก็หยิบจับค่ะ ท่านบ่ชอบก็เป็นแค่แนวทางไว้ก็ได้ค่ะ เบิ่งชมเพื่อความบันเทิงว่าเบิ่งดูเจ๊เอี้ยงเราสิให้ตัวใดงวดเนี้ย
หลุดกันไปจี
ก็มาลุ้นกันนำเจ๊เอี้ยงค่ะเราสิเข้าหรือเราสิหลุด เจ๊เอี้ยงก็อยากให้มันเข้าล่ะค่ะ
ถ้าจับคู่ได้เจ๊ยัง
จับคู่ในวันที่10ค่ะ
วันที่10จะจับเจ๊
ค่ะ เพราะว่ารับหาล้านจะมาวันที่10
โอ้เพราะว่าตัวนี้จะไปคู่ก็รับ5 ล้าน
แม่น
โอ้เอาพี่น้องมาลุ้นกันว่ารับ5 ล้านวันนี้หลายคนแล้วคนถามหานี่สิมาตัวใด
แม่น
ทั้งทีมงานกับบ่ฮู้คือกัน เพราะว่า
<laughs>
ติดต่อเพิ่นบ่ทันได้
ค่ะ ถามมาหลายค่ะรับหาล้าน
งวดว่าหันกับ6เด้เนาะ
ให้ที่9แต่ว่าเราให้กลับหัวที่6ค่ะก็มาเข้าที่66ค่ะ
ไป66มา2ตัวเลยพี่น้อง69งวดว่าหันนี่พี่น้อง
เราจับให้คือ69ตัวเดียว
แต่ว่าเราบ่จับ66ให้
<laughs> ก็บ่รู้เนาะว่าสิออกเนาะ
เอาแคปหน้าจอพี่น้อง FC ทุกท่านครับพี่น้องรูปแบบแนวทางมาอีกแล้ว6กับ9พี่น้อง
ค่ะ6กับ9มาคือเก่าล่ะค่ะ
ที่เพิ่มศูนย์มาตัวหนึ่งเท่านั้นแหละงวดว่าหันเป็น6กับ9เรียกว่า66
เพราะว่างวดก่อนนี่เขาก็ฝันว่าสิตีลังกาอยู่ฝันเห็นสร้างไรเนาะ สร้างไร ล่มนอนหงายปังดางแสดงว่าเก้าก็ต้องเป็น6
พี่น้องแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อรูปแบบแนวทาง10ล่างของเจ๊เอียงวันนี้มี0กับ6แต่ว่ากลับหัวไปน้ำนี้จะหน่อย
ค่ะ 0กับ 6ค่ะ
จับคู่พี่น้องไปพิจารณาเอาหาหนังสือแล้วคนมีเลข
แม่น
ที่ตรงจิตตรงใจเจ้าของไว้อยู่
แม่น
เอาตัวนี้ไปพิจารณาเบิ่ง
แม่น
ทั้งช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่สื่อกลาง การตัดสินใจสิ่งนี้น้ำ FC มักน้ำเพิ่นจะต้องเอาน้ำเพิ่นพี่น้องเบิ่งเพื่อความบันเทิงไปสั่งนะครับรูปแบบแนวทางเจ๊เอียงวันนี้เนาะ
แม่น ค่ะ ค่ะ
รอ ส่วนจับคู่หารับหาล้านมาก่อน
ค่ะ เขาจับคู่บ่ค่อยเข้า ท่านผู้ชมท่านใดมีคู่มีหยังก็จับไปก่อนได้เลยค่ะ เพราะว่าเขาจับไปแค่แนวทางก็สิว่าเจ๊เอี้ยงจับหลุดทุกงวดทุกงวดแต่ว่าเลขเด่นของเขามันก็ยังเข้าคือเก่าค่ะ แต่ว่าเขา จับบ่ถูกเองค่ะ
เอาพอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ฝากกดติดตามแม่นบ่เจ๊เอี้ยง
แม่นฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ให้ช่องเจ้เอี้ยงชาแนลแล้วก็แหล่พารวยทางช่อง YouTube ด้วยนะคะเด้อ
อย่าลืมกด
ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับท่านที่กด
อย่าลืมกดกระดิ่งจริงๆไว้นำแน่พี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมเพราะว่าลางเทื่อมันมีข่าวสารด่วนๆมันก็จะเด้งดึงขึ้นเลยเด้อพี่น้อง FC ทุกท่าน ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเข้ามารับชมตั้งแต่ต้นจนจบ
ค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลาลง สวัสดีครับ
ค่ะ